สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วในช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยวันนี้พี่หมีก็ได้ของเล่นใหม่ก็คือเครื่องสลัดน้ำออกจากผักสลัดนะคะทุกคนนี่สั่งมาจากลาซาด้านะนี่เขาก็แพ็คมาอย่างนี้เลยนะคะแพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะน้องเจ้ยนี่ห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลยแล้วเขาก็บอกว่าให้เราถ่ายวิดีโอไว้ทุกครั้งที่เราแกะนะ
โอเค
เราอ่ะจะได้แบบว่าอย่างเช่นถ้ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยเขาถึงจะรับเคลมนะเพื่อนๆโอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในยังอยู่ดีหรือเปล่า
เขาเป็นพลาสติกใช่ไหมพี่หมี
ใช่แล้วอันนี้ราคา189
อ๋อ
บาทรวมส่งนะ
โอ
นี้่
ก็ดูโอเคนะทุกคน พอแกะออกมานะคะเขาก็เหมือนแบบว่ามีพลาสติกเคลือบเนาะพี่หมีเนาะ
ใช่มีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง
แต่จะบอกว่ารอนานมากนะ
ประมาณกี่วัน
เกือบ10 วันได้
เกือบ 10 วันได้แล้วเพื่อน
รอนานมาก แต่ก็โอเคนะทุกคน189 บาทเอง หรือแบบไปหาซื้ออาจจะถูกกว่านี้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่านี่คือร้านที่ พี่หมีดูแล้วว่าถูกที่สุด
อืม
ในลาซาด้านะทุกคนนี่ โอ้พลาสติกเขาดีอยู่นะเนี่ย
อ่า
เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใส่ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เปิดออกมาได้เลยเพื่อนๆใช่นี่ก็จะเป็นตัวล็อก
อ๋อแล้วก็ใส่ผักลงไปใช่ไหม
อันนี้แกะพี่หมีก็ไม่เคยใช้นะทุกคน
อันนั้นไม่หมุนมั้ง
น่าจะเอาให้หมุนอันนี้นะ
อืม
อันนี้ออกได้
อืม
โอเคนี่คือสลัด ของพี่หมีที่เพิ่งล้างมานะก็ยังมีน้ำอยู่เราอยากได้แบบ
แต่ก็คง
แห้ง
ใส่ได้นิดเดียวป่ะพี่หมี
ๆน่าจะใส่ได้ประมาณใส่ไม่หมดอ่ะ
อืม
น่าจะต้องใส่2 รอบนะคะสลัดเราก็3 ต้นนะเนี่ย
อืม
แล้วก็น่าจะปิดฝาเฉยๆอย่างเงี้ย นี่วะ อ๋อต้องปิดฝั่งนี้นั่นเพื่อนนี่ อย่างนี้นะฝั่งเป็นอย่างนี้นะเราก็ปิดไปอย่างนี้ โอเคแล้วเราก็ ปั่น
อ๋อ
เห็นไหมน้องเจ้ย
ปั่นนะทุกคนเห็นอยู่มันก็หมุนหมุนเนาะก็เหมือนหมุนน้ำออกอ่ะ อืม
ใช้แรงนิดนึง ดูซิว่าออกหมดยัง เฮ้ย
เหมือนผักแห้งขึ้นนะทุกคน
ใช้ได้ ผักแห้งขึ้นแต่อาจจะต้องทำต่อไปอาจจะสัก1 นาทีเนาะน้องเจ้ยเนาะ
โอเค มันก็ดีกว่าที่แบบว่าเรา ล้างผักเสร็จแล้วก็วางผักไว้เนาะ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนแบบช่วยให้แบบว่าผัก แห้งเร็วขึ้น
สลัดน้ำออกจากผักได้ดี
แต่ ข้อที่แบบว่าข้อสังเกตว่าปิดฝายังไงนะทุกคนถ้าปิดฝาไม่ถูกต้องมันจะหมุนไม่ได้ใช่ไหมพี่มี
ใช่แล้วมันต้องลงล็อกเท่านั้น
ใช่มันก็จะมีล็อกของมันนะถ้าปิดถูกต้องลงล็อกก็จะหมุนได้ค่ะทุกคน โอ้
เฮ้ยแห้งเลย
นี่นะแห้งแล้วผักพี่หมีแห้งแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลย
เอ อโอเคเลย
โอเคเลยเดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ก่อน
ดูทุกคน นี่ คือแบบผักมีความแห้งเลยนะจากที่แบบว่าเปียกๆเมื่อกี้นะทุกคนก็โอเคนะ
นี่คือยังไม่ได้ทำ
อันนี้คือยังไม่ได้ทำแต่อันนี้คือผักที่ทำแล้วโอเคนะ
ใช่ นี่น้ำที่ออกมา
โอเคอยู่ แล้วนี่ก็คือน้ำที่แบบปั่นผักเมื่อกี้นะที่อันเนี้ยก็เยอะอยู่
ใช่ เดี๋ยวลองอีกรอบนึง
โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนึงทำเหมือนเดิม
แล้วก็ โอ้ยไม่ลงล็อก มันจะหมุนได้สองด้านหรือเปล่านะลองหมุนไปทางนี้ดูหมุนได้หมด
หมุนได้สองด้านเลย
ใช้แรงอยู่นะ <laughs> โอเค ลองดูซิว่าออกอย่าง เฮ้ยแห้งไงนี่น้ำออกมา
นี่โอเคเลยนะ
โอเคเลยนะตอนแรกเปียกๆเลยนะ
โอ้ โอเคเลย
ว้าว
เป็นไงพี่หมีฝากเปล่า
โอเคทุกคนถ้าทุกคนอยากจะได้ เครื่องสลัดน้ำออกจากผักสลัดนะแบบนี้นะคะก็คือสามารถสั่งได้เลยนะเราทำลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ที่
ใต้คลิปนี้เนาะ
ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็นี่เลยนะมันมีอุปกรณ์อยู่3อย่างนี้นะ189 บาท
189 บาทนะคะเพื่อนๆ
ใช่ถ้าใครอยากได้นะคะก็ไปคลิกไปตามกันได้เลยนะคะจริงๆใน ลาซาด้า ก็ยังมีอีกหลายร้านแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะเราสั่งร้านนี้รู้สึกว่าจะมาช้านิดนึงก็ประมาณ10 วันอาจ
ใช่มาช้า
จะมีปัญหาเรื่องของการ ช่วงนี้โควิดด้วยนะเพื่อนๆก็อาจจะส่งช้านะคะแต่ก็คือถือว่าโอเคนะวัสดุ
ใช่ สำหรับคุณภาพเนาะ
ใช่วัสดุดีเลยนะนี่ พลาสติกก็ใช้ได้
เป็นพลาสติกแข็งนะทุกคน
ใช่เราใช้ไปเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ามันแข็งแรงทนทานดีนะ
โอเค
ไปตามกันเลยจ้าไปเลย
ใต้คลิปนี้เลยไปเลยจ้า